วันนี้นะคะเราก็จะมานี่พี่หยกได้ซื้อหงมาแล้วนะคะโอ้โหชอบเล่นตุ๊แปะมากกว่านะ
แกะดีๆนะคะลูก
ว้าวสวยมากเลย อุ้ยพออะไรชั้นมาก จะได้เล่นโปแปะทั้งชาตินี่นะคะสวยไหม มามาแกะข้างในกัน
หงไว้ประดับสวน
ใช่ค่ะ
อันนี้ปลื้มมาก
ปลื้มมากแต่อันอีก
ฉีดฉีด
โอ้โหแต่อีกอัน
อุ้ย ดู
ฮะ ฉีดก่อนนะ แต่มีอีกอันหนึ่งที่ปลื้มกว่าก็คือ อันนี้เอามาจากเมืองจีนของแท้นะคะ
<laughs> ของจีนของแท้ อันนั้นเป็นกระถางลายน่ารัก อันนี้ไหนดูดิ
ใช่ค่ะ สวยไหมทุกคน อันนี้ชื่อว่าอะไรดีนะ
ไหนป้าดูสิ
เดี๋ยวหนูฉีกกล่องก่อน
นี่ โอ้ย
ป้ากุ้งเอากล่อง
มุ้งมิงมาก
ป้ากุ้งกล่องอันนี้เดี๋ยวทำเป็นของขวัญ หนูเอากล่องไปเก็บนะป้ากุ้งค่ะ สวยมากเลยดู แต่บ๊อบปิดเจ๋งว่าดูดิ เจ๋งมาก
โอเคนะ
โอเค อย่าลืมกดติดตามกด subscribe กดแชร์กดกระดิ่งจริงๆแล้วไปเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย